DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
อัปเดตเทรนด์ตลาดหุ้นฮ่องกงกับคุณเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สัปดาห์นี้เล่นขึ้นไหมคะสำหรับตลาดฮ่องกง
สัปดาห์นี้มองขึ้นนะครับแต่เป็นมองขึ้นแบบมีเงื่อนไขก็คือเป็นลักษณะของการที่ราคาลงมาที่ในโซนรับนะครับ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราต้องรอและ confirm ก็คือสัญญาณการกลับตัวขึ้นของแท่งราคาหรือว่าเป็นลักษณะของการที่ตลาดเริ่มหมดแรงขายและมีการไล่ราคาในฝั่งซื้อกลับ เพราะฉะนั้นคือคนที่เล่นฝั่งซื้อ call ทำได้2แบบนะครับ ก็คือ bet เลยแล้วก็ใช้ low ของวันนี้นะครับเป็นจุด stop แรกก่อนนะครับ ถ้าหลุด low ปุ๊บก็รอจังหวะในลำดับถัดไปนะครับฮั่งเส็งฟิวเจอร์นะครับ 17,150 จุดนะครับ แล้วก็ฮั่งเส็งเทคนะครับ จะอยู่ที่ 3,885 จุด หรือ 3,890 จุดก็ได้นะครับ ใช้บริเวณนี้เป็นบริเวณ สำหรับการบริหารจัดการความเสี่ยงแล้วหาจังหวะเก็งกำไรซื้อ call นะครับ มองเป็นลักษณะของการเล่นจากแนวรับวิ่งไปที่แนวต้านนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับภาพของสัปดาห์นี้ แต่ว่าระวังนิดนึงเนื่องจากแรงขายมันยังคงกดดันนะครับ ถ้าผิดทางหรือผิดปกติปุ๊บเราพยายามถอยก่อนก็ได้นะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ ตลาดห่างเซ็งกับห่างเซ็งเทคสัปดาห์นี้ขาขึ้นตลาดไหนแข็งกว่ากันคะ
เทคจะแข็งกว่าครับ
ค่ะ
จะเรียกว่าอย่างนี้ครับพี่ก็คือว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของการย่อพักตัวของการ rebound ขึ้น เพราะว่าเราสนใจในรอบประมาณสักมา2สัปดาห์สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติตรงนี้เขาไม่หลุดแล้ววกกลับมันก็จะกลายเป็นลักษณะของการได้ลุ้นกลับไปทดสอบ high ข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ให้ภาพประมาณนี้ครับ
ได้ค่ะกราบขอบพระคุณกลยุทธ์ในเช้าวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ทางด้านของคุณเดชนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดนะคะ ก็แนะนำเป็นดัชนีของฮ่องกงเก็งกำไรในฝั่งของขาขึ้นนะคะ ก็สามารถเทรดได้ทั้งห่างเสง แล้วก็ห่างเสงเทคนะคะ ก็เป็นกลยุทธ์นะคะในการ buy call ค่ะนะคะ เก็งกำไรในฝั่ง long call นะคะ ตลาดห่างเสงค่ะ สามารถเทรดผ่าน DW ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie หมายเลข 28 ได้มีหลากหลายซีรีส์ให้ท่านเลือก เก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นเล่นฝั่ง call ตัว C นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ห่างเสง 28C 2312B ค่า gearing 16.7 sensitivity 45.66 นะคะ แต่จริงๆมีหลายซีรีส์ให้ท่านเลือกนะ สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ของ Macquarie DW28 ได้เลย ส่วนห่างเสงเทคก็เช่นกันนะคะ เก็งกำไรในฝั่งซื้อ call long call ค่ะ ห่างเสงเทค 28C 2401B ค่า gearing 9.0 sensitivity 12.84 ท่านนักลงทุนสามารถเทรด DW ที่อ้างอิงกับตลาดหุ้นฮ่องกง ดัชนีห่างเสงห่างเสงเทคหุ้นรายตัวได้กับบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie นะคะ DW หมายเลข 28 ค่ะ นอกจากตลาดฮ่องกงยังมีตลาดสหรัฐอเมริกา NASDAQ S&P 500 Index รวมไปถึงดาวโจนส์ ส่วนตลาดหุ้นไทย Set 50 หุ้นรายตัวนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนค่ะที่ มีความหลากหลายและสามารถเก็งกำไรได้ทั้งฝั่งขาขึ้นขาลงนะคะ ให้ท่านสามารถทำกำไรได้ทุกภาวะตลาดค่ะ สามารถที่จะติดตามกิจกรรมดีๆ ได้ทาง Line @thaidw หรือสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ ตรงมุมขวานี้นะคะ อีกหนึ่งช่องทางที่จะเข้าไปเลือกดูซีรีส์ดูตาราง gearing นะคะ ก็ติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์แมคควารีค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com.